โทนสีไม้ที่ใช่กับสไตล์ที่ชอบ โดยส่วนใหญ่วัสดุของเฟอร์นิเจอร์มักทำจากไม้ เพราะด้วยคุณสมบัติข้อดีมากมาย ทั้งความแข็งแรง ทนทาน และเป็นธรรมชาติที่ให้อารมณ์แตกต่างกันออกไป ตามไม้แต่ละสีแต่ละชนิด ซึ่งไม้แต่ละสีก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในการสร้างบรรยากาศและสไตล์ที่แตกต่างกันออกไป โดยคลิปวิดีโอนี้ The Balcony Home and Living จะพาคุณมาหาโทนสีไม้ที่ใช่กับสไตล์ที่ชอบ เพื่อเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจในการเลือกโทนสีไม้นั่นเอง 1. ไม้สีอ่อน กลุ่มไม้สน ไม้เบิร์ช ไม้เมเปิล และไม้โอ๊กสีอ่อน เป็นไม้โทนสว่างสีเบจหรือสีครีม จะช่วยให้ห้องดูโปร่งสว่างและเรียบง่าย เข้ากับสไตล์มินิมอลและสไตล์ญี่ปุ่น 2. ไม้สีปานกลาง กลุ่มไม้เชอรี่ และไม้โอ๊กโทนสีกลาง เป็นสีไม้ที่มีความอบอุ่นและเป็นธรรมชาติ ให้ความรู้สึกเป็นกลาง ระหว่างความสว่างและความเข้ม จะเข้ากับสไตล์วินเทจเพื่อสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและคลาสสิก และยังสามารถเข้ากับสไตล์โมเดิร์นได้อีกด้วย เป็นโทนสีกลางๆที่ดูเรียบง่าย 3. ไม้สีเข้ม กลุ่มไม้วอลนัท ไม้มะฮอกกานี และไม้โรสวูด เป็นโทนสีที่ให้ความรู้สึกหรูหรา หนักแน่น และอบอุ่น มักใช้ในห้องที่ต้องการสร้างบรรยากาศที่ลึกซึ้งและมีเสน่ห์ เข้ากับสไตล์คลาสสิกที่ต้องการความหรูหราและประณีตในการตกแต่ง รวมไปถึงสไตล์ลอฟต์และรัสติก ที่จะทำให้สไตล์ดูมีความเท่และ cool มากยิ่งขึ้น 4. ไม้สีดำ กลุ่มไม้โอ๊กดำ หรือไม้วอลนัทดำ โทนสีเข้มที่สุดที่ให้ความรู้สึกหรูหรา ทันสมัย และความลึกลับ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นโทนสีไม้ที่เข้ากับสไตล์โมเดิร์นและลอฟต์ ซึ่งนอกจากโทนสีความเข้มหรืออ่อนของไม้ที่มีผลต่อสไตล์การตกแต่งแล้ว สีของไม้ก็มีส่วนเช่นเดียวกัน ซึ่งหลักๆที่สามารถพบเห็นได้คือ ไม้ที่มีสีออกน้ำตาลอมเหลืองและอมแดง การเลือกโทนสีไม้ให้เข้ากับสไตล์การตกแต่ง ขึ้นอยู่กับบรรยากาศที่ต้องการสร้าง ทั้งเรื่องของความสว่าง ความอบอุ่น หรือความหรูหรานั่นเอง หากสนใจเฟอร์นิเจอร์ เรามีบริการช่วยค้นหาสินค้า และร้านค้าผู้ผลิตที่ได้มาตรฐาน พร้อมเปรียบเทียบราคาและสเปคสินค้า ไปจนถึงบริการช่วยติดตั้ง และการดูแลหลังการขาย ความพอใจของคุณคือความสำคัญของเรา มั่นใจคุณภาพ ตรงความต้องการควบคุมต้นทุนได้ The Balcony Home and Living ครบทุกขั้นตอนเรื่องเฟอร์นิเจอร์